สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้มาส่งท้ายขบวนวันสงกรานต์กันค่ะ
ต่อไปเป็นขบวนพิเศษที่ 13 ค่ะ ผู้ประกาศให้ผู้โดยสารขึ้นมาที่ชานชาลาที่ 6 ค่ะ กรุงเทพเชียงใหม่
โปรดทราบขบวนรถเที่ยวที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่ 6 รถด่วนพิเศษและที่ทางสายเหนือขบวนที่ 13
มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำด้วยค่ะ
รอการโดยสารชานชาลาที่ 6 ครับ Attention please, passenger with you over bound Express train ลำพูน 1 P บอกไปข้อมูลเชียงใหม่
ตอนนี้ขบวนพิเศษที่ 13 ค่ะ เข้ามาแล้วในชานชาลาที่ 6 สถานีดอนเมืองค่ะ QSY 5229 ค่ะ ขบวนพิเศษ 13 กรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนนี้น่าจะมีตู้เสบียงค่ะ วันนี้ตู้แอร์อยู่ด้านหน้า วันนี้มี ตู้ปรับอากาศด้วยค่ะ 3 ตู้ ที่สถานีดอนเมืองราว 2 ทุ่ม 20 นาทีขบวนพิเศษที่ 13 กรุงเทพเชียงใหม่ 5229ค่ะ เมื่อวานนี้ก็เป็น QSY ค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่เริ่มให้สัญญาณแล้ว มีผู้โดยสารตกค้างค่ะ ขึ้นผิดฝั่ง แต่ก็รอค่ะ ตอนนี้ขบวนที่ 13 ยังไม่ออกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มี ผู้โดยสารตกค้างอยู่หนึ่งท่าน แต่ก็ได้ข้ามไปแล้วพอดีขึ้นผิดฝั่ง เจ้าหน้าที่น่าจะให้สัญญาณแล้วค่ะ พร้อมที่จะออกจากสถานีดอนเมือง 20:24 น.ค่ะตอนนี้ ที่สถานีดอนเมือง QSY หมายเลข 5229 ทำขบวนพิเศษที่ 13 กรุงเทพเชียงใหม่ ค่ำคืนวันที่ 12 เดือน 4 2566 ค่ะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ เสียงหวีดมาแล้วค่ะ วันนี้ลมแรงค่ะ สวยมาก QSY 5229 เป็นล็อตที่ 2 ค่ะ คันนี้มีตู้เสบียงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าตู้เสบียงจะอยู่ ช่วงไหนของขบวน ผู้โดยสารเต็มค่ะ ตู้เสบียงจะอยู่ช่วงตรงกลางขบวน มีตู้แอร์ด้วย ตู้ปรับอากาศ จะอยู่ด้านหลัง ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ
ในชานชาลาที่บริเวณ
ขบวนยาวมากค่ะ
ขบวนรถเร็วพิเศษอีสานมังคาขบวนที่2 5ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางหนองคาย เที่ยวเวลา 20:42 น.ขอผู้โดยสารที่ขึ้นขบวนรถโปรดฟังคำประกาศด้วยนะคะท่านจะออกตั๋วสอบถามเจ้าหน้าที่ โปรดทราบขบวนรถกรุงเทพมังคาที่6ขบวนรถเร็วพิเศษอีสานมังคาขบวนที่2 5ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางหนอง
สำหรับขบวน พิเศษที่ 25 อีสานมังคา มีทั้งตู้เสบียงพร้อม แล้วก็มีห้องส่วนตัวด้วย สำหรับค่ำคืนนี้ สัญญาณมาแล้วค่ะ
โปรดทราบขอความร่วมมือผู้โดยสารที่ใช้บริการสถานีดอนเมืองทุกท่านโปรดฟังประกาศด้วยนะคะ
วันนี้ใช้หัวรถจาก QSY 5221 หมายเลขแรกในรถที่ 2 ค่ะ
ขบวนรถเที่ยวของเราประจำต้นทางจะประกาศให้ผู้โดยสารชะลอบนชานชาลานะคะเพื่อความปลอดภัย หากท่านต้องใช้ตั๋วในขบวนรถให้สอบถามเจ้าหน้าที่ เดินทางขณะผู้โดยสารหนาแน่นนำสิ่งของมีค่าของท่านวางเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยขณะเดินทางด้วยนะคะ
ชะลอนิดนึง
สิ่งของและสัมภาระของท่านเวลาท่านจะลุกเดินทางไปไหน ให้ท่านนำติดตัวไปด้วยเสมอ อย่าได้ วางไว้โดยที่ไม่มีเจ้าของดูแลอาจจะเกิดการสูญหายได้นะคะ รถตู้ของเราจะต้นทางจะประกาศให้ผู้โดยสารให้ชะลอในชานชาลานะคะ
ขบวนนี้ยาวมากค่ะ ตู้ CNR 115 ทั้งขบวน จอดชะลอนิดหน่อย เป็นหมายเลขแรกของรถที่2 QSY 5221 วันนี้ทำขบวนอีสานมังคาขบวนพิเศษที่ 25 กรุงเทพหนองคายค่ะ ขบวนยาวไปเลยค่ะ เปิดกล้องไม่ทันหวีดมาแล้วค่ะ ส่งผู้โดยสารขบวนพิเศษที่ 25 อีสานมันทาด้วยกัน ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ ปี 2566 ค่ะ ขอให้ทุกคนเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขค่ะ
โปรดทราบขอผู้โดยสารขึ้นรถแล้วนั้นซื้อตั๋วให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ หากเจ้าหน้าที่ตรวจพบผู้โดยสารที่ไม่ซื้อตั๋วก่อนขึ้นรถท่านจะเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนอกเหนือจากค่าตั๋วโดยสารรถด่วนรถเร็ววันละ 250 บาท
ตู้เสบียงคนเต็มค่ะ
รถธรรมดารถชานเมืองละ100 บาท ก่อนจะขึ้นรถต้องโปรดซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับขอบคุณครับ
ตู้สุดท้ายจะเป็น private room ค่ะ เป็น private room ค่ะ ตู้สุดท้าย
Please stand behind the yellow line. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ
เข้ามาแล้วค่ะ
The yellow line. Thank you.
มาดูว่าเป็น QSY เบอร์อะไร
Attention please attention to your safety. Please stand
5211 ค่ะ ขบวนนี้ยาวมาก เป็นตู้ CNR 115 ทั้งขบวน เจ้าหน้าที่ประจำทุกตู้ค่ะ
ขบวนรถเร็วชานชาลาที่6ขณะนี้เป็นรถด่วนพิเศษประจำราชอาณาจักรขบวนที่23นำส่งผู้โดยสารเที่ยวจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี เที่ยวบินวันที่ 11:22 น.ดูตั๋วลงป้าย
ด้านบนเจ้าหน้าที่กำลังตรวจตั๋วค่ะ
ทางที่ขบวน
ด้านบนก็มีเจ้าหน้าที่คอย ดูแลตลอดเวลา
ที่มารอในชานชาลา
ตอนนี้กำลังตรวจตั๋ว
ขอให้ผู้โดยสารรออยู่ด้านหน้า
ได้เวลาออกแล้วค่ะ ในค่ำคืนวันที่ 12 เดือน 4 2566 เทศกาลสงกรานต์ ของเมืองไทยปี 2566 ตู้เสบียงก็มีผู้โดยสารใช้ตลอดเวลา ใครที่ไปกับขบวนพิเศษก็จะสบาย มีทั้งตู้เสบียง และเป็นตู้ CNR เป็นตู้นอนส่วนตัว
โปรดทราบผู้โดยสารที่รอการโดยสารขบวนรถเร็วออกทางขบวนที่1นะคะเมื่อเวลา 21:22 น. ขบวนรถที่15ท้าย
ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ
ผ่านทางสถานีใกล้แล้วออกจะประกาศให้ทราบอีกครั้งนะคะ ผู้โดยสารที่รอการโดยสารขบวน
วันนี้เป็นครั้งแรกที่รอรถแบบมาราธอนเลยค่ะ โอ้ ตอนนี้ขบวนที่ 107 ค่ะ กำลังเข้ามาในสถานีดอนเมือง วันนี้ได้ 107 ด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัย กรุณารอขบวนรถหลังเส้นสีเหลือง Attention please attention for your safety. Please stand behind the yellow line. Thank you.
เจ้าหน้าที่ก็จะประกาศบอกผู้โดยสารตลอดเวลาให้ยืนหลังเส้นเหลือง
รอให้รถเร็วชานขบวนที่107เมื่อเวลา
เพื่อความปลอดภัย
21:02 น.อยู่นิ่ง นะคะท่านที่นำบุตรหลานของท่านมาดูแลบุตรหลานของท่านเป็นกรณีพิเศษ
ขบวนนี้ไปเด่นชัยค่ะเป็นขบวนที่
ผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วที่ที่นั่งที่นั่งตามที่ระบุไว้ด้วยนะคะและต้องใส่ตั๋วสอบถามเจ้าหน้าที่
107 เป็นรถเร็ว
สัมภาระสิ่งของจะหลงลืมก่อนขึ้นรถตรวจสอบให้เรียบร้อย
มาดูว่าเป็นหัวรถจากเบอร์อะไร
ต่อไปที่ สายเหนือขบวนที่107ขบวนรถที่ชานชาลา
ว้าว 4140
โปรดทราบที่สถานีดอนเมืองขบวนรถไฟชานชาลา เปิดรถเร็ว
4140ค่ะ อัลสตอม เจ้าหน้าที่ยังไม่ให้สัญญาณค่ะ กำลังรอสัญญาณ
รถเร็วชัย
สัญญาณมาแล้วค่ะ
ผู้โดยสารที่ไปลงกลางแถว
107ขบวนรถเร็วกรุงเทพเด่นชัย
อย่าผู้ลงในขบวนแอร์ชั้นสองผู้โดยสารได้สามารถ
4140 อัลสตอม ทำขบวนในค่ำคืนวันที่ 12 โอ้ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี 2566 ค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ในขณะ ใช้บริการขบวนได้ ความปลอดภัย เร็วและ
มีตู้ปรับอากาศชั้น 2 ด้วยค่ะ
Attention please attention.
To help passengers.
4 ทุ่ม 10 นาที
Attention please, attention for your safety.
ขบวนรถเร็ว
Please stand behind the yellow line.
ที่ 133 กรุงเทพหนองคาย
Thank you.
มาดูว่าจะเป็นหัวรถจักร
รอให้รถเร็วหนองคายขบวนที่ 133 กรุงเทพอภิวัฒน์
ฮิตาชิค่ะ
ออกจากดอนเมืองนะคะ
4518
ไม่ได้ ขบวนรถเร็ว สายอุดรธานีเที่ยวสุดท้ายขบวนหลังนะคะ รถเร็วเส้นชานชาลา 6 รถเร็วสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่ 133รับส่งผู้โดยสารต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางหนองคาย
วันนี้มีล่าช้าค่ะ แต่ก็มาจนได้
ผู้โดยสารที่จะเดินทางกับรถเร็วหนองคายขบวนที่133นำสิ่งของและสัมภาระขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย สำหรับผู้โดยสารท่านใดที่ซื้อตั๋วประเภทที่นั่ง
เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณออกแล้วค่ะ
ขณะนี้ได้เวลาปล่อยรถเร็วหนองคายขบวนที่133ออกจากดอนเมืองนะคะผู้โดยสารอย่าเพิ่งลงหรือใช้บันไดเพื่อต่อผู้โดยสาร ถ้าพลัดขึ้นอาจจะได้รับอันตรายได้ ออกจากดอนเมืองแล้วจะรับส่งผู้โดยสารสถานี รังสิตอยุธยาทางบ้านภาชีสระบุรีแก่งคอย ลำนาลายตลอดปลายทางหนองคายนะคะ
ออกจากสถานีดอนเมืองแล้วก็จะเป็นรังสิตค่ะ
สำหรับผู้โดยสารที่รอการโดยสารรถเร็วด่วนพิเศษโดยสารขบวนที่967ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุดรธานี รอการโดยสารขบวนที่หลังเที่ยวสุดท้ายก็ไปอุดรธานีนะคะ ขณะนี้ขบวนประกาศที่สองออกมาแล้วนะคะ ส่วนผู้โดยสารที่รอการโดยสารรถด่วนพิเศษสายเหนือขบวนที่5ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุดรธานี
ขบวน รถเร็วที่ 133
โดยที่ผู้โดยสถานี
ออกจากสถานีดอนเมือง
รอ ขบวน อาจจะเป็นการที่ได้
โดยฮิตาชิ 4518ทำขบวน ผู้โดยสารก็เต็มขบวน
โปรดทราบขบวนรถเที่ยวต่อไปที่จะเข้าเทียบสถานีกลางกรุงเทพ ขบวนรถเร็วพิเศษโดยสารขบวนที่ 967 เที่ยวจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุดรธานี
ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ
เที่ยวสุดท้ายของสายอุดรธานีนะคะ มีตั๋วแล้วนำสิ่งของและ
ขบวนรถพิเศษค่ะดีเซลราง
โปรดทราบที่นี่สถานีดอนเมืองก่อนลงจากรถสิ่งของและสัมภาระนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับ
จอดแล้วค่ะ
ขบวนรถอยู่ที่ชานชาลา โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถ เร็วเสริมพิเศษโดยสารขบวนที่ 967 ปลายทางอุดรธานีผ่านการเคหะ
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยกรุณา
สวนกันมาเลยค่ะ
เราให้อยู่ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผู้โดยสารท่านใดที่มีตั๋วที่นั่งนะคะ
4214
ขบวนที่ 967 ต้องรอการโดยสาร
ขบวนที่ 967 ค่ะ
ต่อไปนะคะ ขบวนรถ ด้านหน้าที่ขบวนรถทางออกอุดรธานีนะคะ
เป็นรถเที่ยวสุดท้ายที่จะไปอุดรธานีค่ะเป็นรถเสริม
โดยสารขบวนที่ 967
ขบวนที่ 967
ปลายทางอุดรธานีขึ้นรถให้เรียบร้อย
วันนี้ใช้อัลสตอม 4214 มีรถเข้ามาค่ะ
นะคะขบวนรถ
เป็นหัวรถจากเปล่า
ที่ลงรถราชการก็ของผู้โดยสารท่านนำสิ่งของและสัมภาระได้ ออกจากดอนเมืองแล้วลงรับส่งผู้โดยสาร
ขบวนเสริมพิเศษ ออกจากสถานีดอนเมือง ไปอุดรธานีเป็นเที่ยวสุดท้ายค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ที่ไปอุดรธานี
โปรดทราบขบวนรถเที่ยวที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่ 6 รถด่วนพิเศษสายเหนือขบวนที่ 5 รับส่งผู้โดยสารต้นทาง กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ สำรองที่นั่งไว้กับรถด่วนพิเศษขบวนที่ 5 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง Attention please, passenger to River By to the Metro Express Train number 5 from Bangkok to Chiang Mai. Ticket for the train at platform number 6.
ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัย เที่ยวสงกรานต์ให้สนุก
โปรดทราบขบวนรถเที่ยวที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่ 6 รถด่วนพิเศษสายเหนือขบวน